งั้นเดี๋ยวอาจารย์เข้วันนี้อาจารย์เข้จะสรุปหวยสามตัวเด่นให้นะที่รักนะคะสามตัวเด่นให้เลยนะคะสามตัวเด่นหรือสามตัวลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะคะแล้วก็ลุ้นสิทธิ์ลุ้นสามตัวหมุนสี่ครั้งสามตัวเด่นของอาจารย์เข้ค่ะมีสามหางสามตัวรองมีสามหางและชุดสองตัวมีทั้งหมดนะคะสี่ชุดชุดละสามหางอาจารย์เข้บอกหมดเรียบร้อยเลยนะคะสถิติของอาจารย์เข้คือการคำนวณความน่าจะเป็นที่รักค่ะยี่สิบสี่งวดฟังให้ดีค่ะที่รักยี่สิบสี่งวดผิดแน่นอนสี่งวดถูกประมาณยี่สิบงวดค่ะที่รักค่ะใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะใครที่ฟังอาจารย์เข้อยู่ตอนนี้นะคะหากระดาษปากกาพร้อมหรือยังจ๊ะ เตรียมแคปพร้อมหรือยังเอ่ยนะคะอาจารย์เข้จะเน้นให้แล้วนะที่รักนะคะอาจารย์เข้จะเน้นให้แล้วนะคะที่รักนะน้องผิดผิดน้ำกันพ่อแม่พี่น้องนะคะนะแต่แต่ให้มานะคะผิดไปหนึ่งงวดถูกมาแล้วแปดงวดนะคะนะสลับกันถูกนะคะระหว่างสามตัวกับสองตัวนะจ๊ะที่รักนะแต่สองตัวเนี่ยเข้ามาแล้วหกงวดค่ะ
วันนี้
สามตัวเข้ามาแล้วสามตัวหมุนสี่ครั้งเข้ามาแล้วสองงวดค่ะที่รักค่ะรวมเป็นแปดงวดค่ะจ้ะ
อาจารย์อาจารย์เขียนเขียนชาร์ตนี้หรือยัง
จ้ะ
อาจารย์เขียนชาร์ตนี้หรือยังครับ
ยังไม่ได้เขียนชาร์ตนี้ค่ะ
โอเควันนี้จะเขียนแบบนี้เลยใช่ไหม
จะเขียนแบบนี้เลยค่ะแต่ไม่ได้เขียนสองตัวนะคะจะเขียนสามตัวเด่นก่อนนะคะอ้าวมาจ้ะ ที่รักแชร์เพื่อนๆหรือยังคะเผื่อพรุ่งนี้อาจารย์เข้ไม่ได้มาอ้าวคำว่าการพลาดดูงวดที่งวดที่แล้วค่ะ เก้ากับหกเป็นเลขเดียวกันอาจารย์เข้บอกแล้วใช่ไหมพี่จ๋าใช่ไหมจ๊ะเห็นไหมคะอาจารย์เข้เขียนห้าเก้าแล้วอาจารย์เข้ก็เขียนอะไรให้ด้วยห้าหกเมื่องวดที่แล้วหวยออกอะไรห้าหกค่ะพี่จ๋าเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขกันพลาดอาจารย์เข้ก็จะบอกไว้ล่วงหน้าเดี๋ยว งวดนี้จะเขียนให้ตัวเท่าๆกันแต่มันจะอยู่ในวงเล็บสีแดงโอเคปะจ๊ะโอเคปะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องถ้าโอเคค่อยสิไปแล้วได้ค่ะนะฮะ เอาแบบว่าพี่ๆที่ปั่นจักรยานเพราะอาจารย์เข้ชอบนะ ที่พี่พี่ๆเขาปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่เดี๋ยวอาจารย์เข้ประกาศแบบพี่เขาเลยนะคะ งวดนี้รวยจะงวดนี้รวยเหมือนไหมเหมือนไหม โบเอ่อโบกบ่อยนะคะโบกบ่อยวู้ฮู้ หวยบ่จ้ามาจังซี่มาจังซี่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะที่รักนะอ้าวมา มาแล้วนะที่รักอาจารย์เข้มาแล้วนะ นะจะเน้นสามตัวรองให้ด้วยเลยสามตัวหมุนสี่ครั้งให้ด้วยเลยนะคะใครอยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะเก้าสองสี่ เก้าสองสี่ เก้าสองสี่ในใน สูตรการคำนวณของอาจารย์เข้ค่ะที่รักค่ะเก้าสองสี่จะกลายเป็นหกสองสี่ได้ด้วยเดี๋ยวอาจารย์เข้เขียนให้เพราะเก้ากับหกเป็นเลขเดียวกันที่รักค่ะเก้ากับหกเป็นเลขเดียวกันนะคะ สวัสดีอภิมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านค่ะที่คุณเข้ามาดูตอนนี้ก็คือของไทยนะวันที่สองนะคะวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะนะคะนะจะกลายเป็นหกสองสี่นะคะนะวันนี้อาจารย์เข้จะ เน้นให้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะเดี๋ยวจะอาจารย์เข้จะวงกลมให้นะคะค่ะนะคะหนึ่งหกแปดระวังนะคะ ระวังหกกระดกเป็นเก้านะคะหกกับเก้าเป็นเลขเดียวกันนะคะก็จะกลายเป็นหนึ่งเก้าแปดค่ะที่รักขาตัวที่สองแล้วนะคะนะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะเน้นให้แล้วนะคะที่รักนะ นะคะใครที่ฟังอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะนะคะนะอ้าวต่อค่ะ หางสุดท้ายหางสุดท้ายก่อนที่จะล็อกของตัวเองให้แล้วนะคะเน้นให้นะคะนะตามสูตรนะที่รักนะห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสามค่ะที่รักขา ห้าเจ็ดสามนะคะ ทันไหมเอ่ยทันกันไหมที่ที่รักขา ทันไหม ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม คุณแม่แม่ทันไหมคะใครที่เขียนกระดาษปากกาทันไหมจ๊ะพี่จ๋าเขียนทันไหมหากระดาษขาหากระดาษปากกาทันไหมเอ่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะชูทั้งสามหางที่เป็นสามตัวเด่นสามตัวเด่นมีเป็นเลขอะไรเป็นของหวยไทยนะคะมีสิทธิ์ลุ้นสามตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ลุ้นสามตัวหมุนสี่ครั้งแต่จะมีโอกาสลุ้นสามตัวรางวัลที่หนึ่งมากกว่าสามตัวหมุนสี่ครั้งส่วนสามตัวรองหรือสามตัวสุดสามตัวสุดปังก็คือมีสิทธิ์ลุ้นเลขท้ายสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่มากกว่าหรือที่พวกเราเรียกกันว่าสามตัวหมุนสี่ครั้งนะคะเดี๋ยวจะให้ด้วยวันนี้นะครบ หนึ่งพันเก้าร้อย แชร์ก่อนนะที่รักนะอ้าวมาจ้ะ ทันไหมจ๊ะ เดี๋ยวอาจารย์แค่จะให้พี่ๆแคปก่อนก่อนที่อาจารย์แค่จะวงวงกลมเผื่อพี่ๆว่าจะได้เห็นเลขได้ชัดนะคะเดี๋ยวเผื่ออาจารย์แค่วงแล้วมันทับตัวเลขไหนไปเดี๋ยวพี่ๆจะแบบว่าอุ๊ยอาจารย์มองไม่เห็นชัดเจนเลยนะคะนะวันนี้ให้แคปก่อนนะอ้าวงวดนี้รวยจ้า หวยแจกฟรีจะหวยแจกฟรีอันนี้ของไทยนะคะของไทยวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะนะจ๊ะพี่จ๋านะ เห็นกันชัดแล้วนะคะอาจารย์แค่เวลาแคปสามวินาทีค่ะหนึ่ง สอง สาม แถมมาอีกสองค่ะสี่ ห้า หมดเวลาค่ะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะเน้นเลขให้แล้วพี่ๆพร้อมกันไหมคะภาพเสียงชัดเจนไหมตอนนี้ไม่มีสะดุดใช่ไหมนะคะ Wi-Fi อาจารย์แค่ยังโอเคอยู่ไหมถ้าโอเค ขอกดไลค์รัวๆให้หน่อยว่าพร้อมแล้วที่จะล็อกเลขให้ตัวหนังสือไม่ยู่ยี่ภาพของอาจารย์แค่ไม่มีสะดุดนะไม่มีสะดุดใช่ไหมยังผู้หญิงคนนี้ยังพูดคล่องปรื๊ดอยู่ใช่ไหมคะที่รักขานะคะนะมาจ้ามาจ้านะคะ มาจ้า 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 นะคะ อ่ะ เลขแรกจ้ะที่เน้นให้เก้าสองสี่ เก้าสองสี่ ระวังเก้ากระดกเป็นหกจะกลายเป็นหกสองสี่ค่ะที่รักขาได้ยินชัดเจนใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋า ระวังเก้ากระดกเป็นหกนะคะเก้ากับหกของอาจารย์เข้ในสูตรเป็นสูตรอ่าเป็นเลขเดียวกันระวังนะคะเก้าจะกลายเป็นหกจะกลายกระดกมาก็จะกลายเป็นหกสองสี่ระวังพึกเลขพึงระวังค่ะนะคะนะคะอ่าเห็นกันชัดเด้อพ่อแม่พี่น้องเห็นกันชัดไหมจ๊ะเน้นให้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเน้นให้อีกหนึ่งหางเดี๋ยวจะเน้นให้อีกหนึ่งหางค่ะตอนนี้ใครฟังอยู่นะคะเผื่ออาจารย์เข้ไม่ได้ไลฟ์พรุ่งนี้เพราะอาจารย์เข้พรุ่งนี้มีโอกาสที่จะติดธุระนะคะเผื่อมาไม่ทันนะคะเผื่อมาไม่ทันไลฟ์นะคะพี่ๆรีบนะคะรีบ capture ไว้เลยนะคะของไทยนะของไทยวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ค่ะที่รักขาเลขที่เน้นให้ค่ะเก้าสองสี่ ระวังค่ะเก้ากับหกของอาจารย์เข้เป็นเลขเดียวกันเลขในวงเล็บเนี่ยคือเลขพึงระวังนะที่รักนะก็คือเก้ามันจะกลายกระดกเป็นหกจะกลายเป็นหกสองสี่ค่ะที่รักขาเห็นชัดนะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะตัวที่สองค่ะที่เน้นให้ นะตัวที่สองเน้นให้ค่ะที่รักขา เลขที่เน้นให้คือ ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสามค่ะที่รักขาเลขที่เน้นให้นะคะนะมีคนถามบอกว่าเจ้าของเพจซื้อหมดเลยไหมเจ้าของเพจซื้อทั้งสามตัวค่ะนะคะแต่ว่าพี่ๆให้เน้นให้อาจารย์เคก็เน้นให้ส่วนใหญ่เลขที่อาจารย์เคเน้นให้จะออกนะที่รักนะส่วนใหญ่หมายถึงว่าถ้าเกิดเวลาสูตรเข้าเนี่ยก็จะเป็นเลขที่ออกนะที่รักนะคะวันนี้ใครฟังอยู่คุณได้รับสิทธิพิเศษในการที่ได้หวยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะที่รักนะฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราด้วยนะคะนะ
ไม่มีกลุ่มไม่มีห้องนะ
อ่าไม่มีกลุ่มไม่มีห้องนะคะที่รักค่ะ
ให้หน้าเพจเลย
อาจารย์ อาจารย์แค่ให้หน้าเพจไม่ใช่อะไรนะอาจารย์แค่ไม่มีเวลาหนึ่งอาจารย์แค่เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะคะและอาจารย์ชัดก็เปิดร้านวัตถุมงคลด้วยนะคะเราก็มีเวลาด้วยจำนวนจำกัดเราเจียดมานะคะค่ะนะที่รักนะเอาสามตัวเด่นมีสิทธิ์ลุ้นสามตัวรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมคะเห็นห้าเจ็ดสามกันไหมเห็นห้าเจ็ดสามกันไหมพี่จ๋า เห็นไหมเห็นไหมอาจารย์เข้ขึ้นสูงไปหรือต่ำไปจ้ะพี่จ๋าเห็นกันชัดนะคะเห็นกันชัดไหมจ๊ะพี่จ๋า ชัดเนาะ โอเค นะคะโอเค วันนี้ค่ะใครฟังอาจารย์เข้อยู่คุณอยากได้เลขสามตัวหมุนสี่ครั้งให้อาจารย์เข้ล็อกให้เลยไหมเราจะได้ไม่เจอกันบ่อยเผื่อพรุ่งนี้อาจารย์เข้ไม่มา นะคะ อ้าวนะคะทานให้อร่อยนะคะพี่จ๋าห้าเก้าหนึ่งสำหรับใครที่รอน้ำพริกตาแดงตาแตกปลาล้านะคะรอแป๊บนะคะเมื่อวานนี้ขายดิบขายดีค่ะนะคะที่รักขานะคะห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งค่ะที่รักขานะคะ ทันไหมทันไหมคะห้าเก้าหนึ่งค่ะ ห้าเก้าหนึ่งได้อาจารย์เคจะเขียนเลขพึงระวังให้นะคะนะสามตัวสุดปังของอาจารย์เคเขียนเลขพึงระวังให้ก่อนเลขพึงระวังคือสูตรของอาจารย์เคเนี่ยยี่สิบสี่งวดผิดแน่นอนสี่งวดถูกประมาณยี่สิบงวดสลับกันถูกสามตัวรางวัลที่หนึ่ง สามตัวหมุนสี่ครั้งหรือที่เราเรียกกันว่าสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่สองตัวชั้นบนชั้นล่างแต่ต้องกลับเองหกกับเก้าเป็นเลขเดียวกันที่ราคาหกกับเก้าเป็นเลขเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดอยากได้เลขของค่อย ท่องจำให้แม่นขึ้นใจเลยนะคะโอ้ยใครได้ห้าเก้าหนึ่งมาแล้วนะคะโอ้โหดีใจด้วยนะคะนะห้าเก้าหนึ่งระวังค่ะเลขพึงระวังคือเลขที่อยู่ในวงเล็บ ระวังจะกระดกกลายเป็นห้าหกหนึ่ง ระวังจะกระดกกลายเป็นห้าหกหนึ่งค่ะที่รักขาอาจารย์แค่เขียนเลขพึงระวังไว้เลยนะเราจะได้ไม่มีปัญหากันหลังจากที่เลขออกแล้วเราจะได้เข้าใจตรงกันง่ายว่าอ๋อค่อยให้แล้ว <laughs> นะอาจารย์ซี่นะคะอาจารย์ซี่นะคะพ่อแม่พี่น้องอาจารย์แค่เน้นสามสี่แปดให้ค่ะที่รักขา ทันไหมเดี๋ยวอาจารย์สูงไปต่ำไปบอกได้เด้อ นะคะ จากแพร่ค่ะขอให้อาจารย์ปังๆนะคะขอบพระคุณพี่บัวผินมากๆเลยค่ะนะคะที่รักนะคะสวัสดีค่ะนะคะ นะอันนี้เป็นของสองพฤษภาคมนะคะเป็นของไทยนะคะอาจารย์แค่รีบให้เพราะอาจารย์แค่ติดธุระหลายที่นะคะนะ ให้ไว้ก่อนล่วงหน้าการล็อกเลขให้แล้วในสูตรของอาจารย์แค่อาจารย์แค่จะไม่ จะไม่
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะที่รักขานะถ้าให้ไว้แล้วคือให้เลยนะคะ อาจารย์แค่ให้ไว้แล้วคือให้เลยไม่ใช่ว่าก่อนหวยออกโอ้ยโอ้ยคอยขอแก้ตัวได้ค่ะบอกเอานะคะสวัสดีพี่อัมพรจ้านะคะสวัสดีคุณฟาร์มจันผ่องโพค่ะนะคะสวัสดีพี่อรนุชจ้ะนะคะนะได้เลขทะเบียนรถด้วยนะพี่อรนุชบอกโอ้ยสาธุค่ะนะคะทันไหมทันไหมนะคะเพราะว่าอาจารย์แค่ติดธุระบ่อยช่วงนี้ค่ะนะคะ ติดทำธุระติดทำน้ำพริกค่ะที่รักบ่อยมาก <laughs> งวดนี้รวยจ้าได้สามสี่แปดมาสองใบอุ้ยคุณปะคุณปะอีทแบ่งค่อยสักใบได้บอ <laughs> ได้บอนะอาจารย์เคไปเจอลอตเตอรี่มาอาจารย์เคก็ซื้อไว้แล้วเรียบร้อยนะคะนะอันนี้มีสิทธิ์ลุ้นสามตัวรางวัลที่หนึ่งและสามตัวหมุนสี่ครั้งแต่จะมีสิทธิ์ลุ้นสามตัวหมุนสี่ครั้งมากกว่านะคะนะ สิทธิ์ลุ้นสามตัวรางวัลที่หนึ่งอาจารย์เคให้ไปแล้วอยู่ด้านหน้าพี่ๆคนไหนยังไม่ได้ใครมาไม่ทันสามตัวเด่นคือมีสิทธิ์ลุ้นสามตัวรางวัลที่หนึ่งค่ะที่รักขาทันไหมทันไหม ทันไหมจ๊ะ ทันไหมเอ่ย